ดิชา คิวสิริ ชื่อเล่นว่าน้องก้อน อายุ 23 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ซ่อนพัสดุที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากตม โดยมีท่านนายกบุญมี สหสาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากตม เป็นผู้ส่งเข้าประกวด มามื้อนี้ให้เต็มที่แน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ไผว่าเชียงคานฮ้าง สิจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง คนเล่นบุญเดือนหกอยู่โจนๆ ผีคนน้ำแตกสวดๆ สิไปฮ้างได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย สวัสดีจ้า ดิฉันชื่อนางสาวพุทธธิดา ติ๊บโนน ชื่อเล่นชื่อน้องอุบอิบ อายุ 20 ปีจ้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก คณะพยาบาลศาสตร์จ้า ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาซาว ส่งเข้าประกวดจ้า คติประจำใจของน้องอุบอิบก็คือ ความพยายามครั้งที่ 100 ดีกว่าท้อถอยตอนที่สิเฮ็ดจ้า และเหตุผลที่น้องอุบอิบมาเข้าประกวดในมื้อนี้ก็เพราะว่า น้องอุบอิบมักในการประกวดนางงาม และมาเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวตำบลนาซาวของเฮาจ้า และสุดท้ายนี้ ผู้ใดตบมือให้น้องอุบอิบ ก็ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
แจ้วแจ้ว แว่วสำเนียง เสียงเสนาะ ระรื่นเพราะ โอ้ผู้ใด ไทยขับขาน ฟังสำเนียง เสียงไทบ้าน ย่านเชียงคาน จากวันวานฮอดมื้อนี้ ยังมีเธอ เชียงคาน เมืองคนงาม ข้าวหลามยาว มะพร้าวแก้ว เพลิดแพรวเกาะแก่งแหล่งวัฒนธรรม น้อมนำสู่ศิลปาชีพ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานสู่ผู้สู่คนค่ะ ผู้เข้าประกวดนางงามเชียงคาน หมายเลข 15 น้องปุยฝ้าย นางสาวอาริยา พุทธทองศรี อายุ 20 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงคานส่งเข้าประกวดค่ะ และคติประจำใจของน้องปุยฝ้ายนะคะ ข้อผิดพลาดคือประสบการณ์ของการเรียนรู้ค่ะ เหตุผลที่เข้าประกวดในมื้อนี้นะคะ น้องฝ้ายนะคะก็อยากจะขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงคานที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้กับลูกหลานชาวเชียงคานผู้นี้ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการประกวดนางงามเชียงคานประจำปี 2567 ในค่ำคืนนี้ค่ะ และในฐานะที่น้องปุยฝ้ายนะคะ เป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็อยากจะถ่ายทอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวเชียงคานบ้านเฮาให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้เห็นค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานสุผู้สุคนทางในจอและนอกจอซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องฝ้ายลูกหลานชาวเชียงคานผู้นี้นำเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
การจัดงานท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนภสรสมเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องไกด์ค่ะ ปัจจุบันน้องไกด์ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย สาขาการบัญชีค่ะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเขาแก้วส่งเข้าประกวดค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคานทุกท่าน เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องไกด์ด้วยนะคะ ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ